สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการเปิดสร้างรายได้ของเพจ Facebook นะคะ เราเข้ามาที่ Google Chrome ค่ะ เข้ามาที่ Chrome นะคะ แล้วก็ก็ไปกดคำว่า Creator Studio นะคะ K R อันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เคยลงเอาไว้มันก็ขึ้นมาง่ายค่ะ เราเข้าไปอันแรกนะคะ กดเลยค่ะ เราเข้ามาหลังบ้านของเพจแล้วนะคะ เราก็ไปที่คลิปที่เราลงเป็นฉบับร่างไว้นะคะ เรากดที่ก่อนเผยแพร่ค่ะ กดมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ฉบับร่างค่ะ คลิปที่เราจะเปิดสร้างรายได้คือคลิปแรกนะคะ คลิกขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้เห็นชัดๆนะคะ โฆษณาในสตรีมตรงนี้นะคะ เราติ๊กตรงนี้ค่ะ ตรงเปิดตรงนี้นะคะ ทีนึงนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ค่ะ มากดเปิดตรงนี้อีกรอบนึงนะคะ กดเปิดค่ะ อันนี้เป็นการเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปนะคะ อันนี้เขาจะขึ้นมาถามเราค่ะว่าเรามีความรุนแรง การใช้ภาษาไหม กิจกรรมไม่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าไม่มีในเนื้อหาข้างต้น เรากดติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ด้านขวามือสุดค่ะ แล้วก็เรายังไม่เผยแพร่ตรงนี้นะคะ เราก็เป็นฉบับร่างไว้ก่อนค่ะ กดกดตรงนี้แหละค่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อันเป็นเสร็จ การเปิดการสร้างรายได้ของเพจค่ะ เพจจะขึ้นอัตโนมัตินะคะ โฆษณาของเพจค่ะ จะไม่มีการก่อนก่อนคลิปและหลังคลิปเหมือนใน YouTube นะคะ กดครั้งเดียวทีเดียวก็คือโฆษณาจะมาอัตโนมัตินะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ทุกคนได้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากศึกษาเรื่องเพจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ